สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับเช้านี้นะครับก็ มาอยู่ที่ นครราชสีมานะครับ เอาแป้งมาลงนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการต่อแถวกัน ขึ้นตาชั่งนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นตาชั่งนะครับ ของผมก็ คิวสุดท้ายนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้ขึ้นคันสุดท้ายนะครับ ก็จะตีวงนะครับ ตีวงมาเพื่อจะขึ้นตาชั่งฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ เส้นนี้ก็จะอยู่ โชคชัยนะครับ ถ้าวิ่งตรงลงมาจากมิตรภาพเลยนะครับ จากสีคิ้วนะครับ ตรงเข้ามาในเมือง ตรงเข้ามาในเมืองนครราชสีมานะครับ ก็จะ ข้ามสะพานทางรถไฟมาก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เลยทาง เลี่ยง ที่เขาตัดใหม่นะครับ เส้นตัดใหม่ ที่เขาเพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าไป ถนนนี้นี่เป็นถนนใหญ่นะครับ ถ้าไปฝั่งนู้นก็จะเป็น เข้าไปในเมืองโคราชนะครับ ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะเป็น โชคชัยนะครับอำเภอโชคชัยนะครับ ไปฝั่งนี้นะครับ ก็จะ พอเรียบเรียงกันถูกอยู่เนาะ นะครับ อันนี้ก็ ถึงคิวไหนแล้ว ผมได้คิวที่7นะครับเพื่อน คันสุดท้ายครับ <laughs> นี่ครับ ก็อย่าตีวงแบบ ให้มันพอดีนะครับ เพราะว่าช่องนี้ ดีที่ตาชั่งอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้ขึ้นก่อนครับ นี่ครับ วิธีการรัดสเตย์จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนนะครับ อย่างของผมก็ มัน ผมเห็นคลิปของไอ้ โมซิ่งนะครับที่ว่ามันหลุดตูดนะครับ มา ผมเห็นคลิปของวีโมซิ่งนะครับที่มันหลุดตูดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับวิธีแก้นะครับ มันมีขั้นตอนนะครับ การเข้าโค้งแบบนี้นะครับสังเกตที่ล้อหน้านะครับมันจะไม่ไปแบบตามที่เราต้องการนะ มันจะแถไปนะครับเพื่อนๆ เราต้องค่อยๆนะครับ รถหัวลากนี่เป็นรถอะไรที่แบบ นี่ครับ รถหัวลากนี่เป็นรถอะไรที่แบบ มันลื่นง่ายนะครับเพื่อนๆลื่น นะครับ ลื่นง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ยกได้ด้วยนะครับแบบนี้ก็ดีนะครับ ที่ยกได้แต่อย่าลืมเข้าตาชั่งนี่ต้องเอาลงนะ ไม่เอาลงนี่ไม่ได้เลยนี่เห็นไหมครับไม่มีหลุดตูดนะครับ เห็นไหม เขาจะมีวิธีล็อกของเขานะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผม อย่างของผมเนี่ยเอา ผมไม่ได้ใส่เยอะนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็คือ เราล็อกลูกนี้ไว้ให้ดีนะครับเนี่ยนี่แหละ ที่ล็อกอะ แล้วก็ถ้ามีอีกเส้นหนึ่งเนี่ย ล็อกตรงนี้ให้ดีนะครับดึงเข้าดึงรัดเข้าหากันสองข้างนะครับ มันจะบีบไว้นะครับบีบลูกกลางไว้ ถ้าลูกนี้มันขยับได้แบบมันเลื่อนออกมาได้ลูกกลางมันก็ ออกมานะครับ ลูกกลางมันก็โผล่นะครับแต่นี่ของผมรัดลูกนี้ไว้นะครับ นี่นะครับ รัดลูกนี้ไว้นะครับลูกแรกนะครับไม่ขยับนะครับ ส่วนลูกนี้ก็ ผมก็เอาสายสเตย์รัด ดึงไว้นะครับ ถอยไอ้ถอย เนี่ยอย่างของพี่เอนะครับเห็นไหม เขาไม่ได้ล็อกนะนี่เขาไม่ได้ล็อก ของพี่เอเนี่ยเขาไม่ได้ล็อกเกียบโพ <laughs> มันต้อง ล็อกลงตรงนี้นะครับประมาณนี้เฉียงๆแต่ไม่เป็นไรครับ สไตล์ใครสไตล์มันสูตรใครสูตรมันนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ มาต่อแถวกันขึ้นตาชั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลีลาการถอยของพี่เอนะครับ ของผมออกจะเอียงๆนะครับแต่ว่า มันเอียงตั้งแต่ตอนขึ้นนะครับ เอียงตั้งแต่ ตอนขึ้นแล้วนะครับสภาพนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้วิ่งไกลนะผมก็เลย ใส่ตอนนี้แหละ <laughs> ความขี้คร้านที่ไหนเขาสบายว่าจักเนี่ย <laughs> นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ต่อแถวกันขึ้นตาชั่งนะครับ เป็นอย่างวะเนาะ ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเดินนะครับ ถอยถอย ถอยถอย เดี๋ยวผมจะพาดูวิธีเขาโค้งเลี้ยวนะครับ ตอนเลี้ยวจะแบบ มันจะแถทุกคันแหละครับล้อหน้า นี่ครับถอยมาแล้วนะครับ ถอยตรงๆนี่ถอยยากนะครับเพื่อนๆ ถอยรถนะ ถ้าถอยให้เอียงนี่ถอยง่าย ถอยง่ายมากเลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็พี่เอปลุกครับเมื่อเช้านี้นะครับ พอปลุกขึ้นมาก็ขึ้นตาชั่งเลยยังไม่ได้ล้างหน้านะครับก็จัดคลิปก่อนเลยนะครับ นี่ ก็หลังจากที่ชั่งเสร็จก็จะไป ใส่ของต่อนะครับ เอ้ยหลังคาเนี่ย <laughs> สังเกตที่ล้อหน้า นี่ ดิกี้ดิกี้ ว่าแถไว้แถไว้นะ นี่นะครับ ก็หลังจากนี้ผมก็จะถอย นะครับ มีหว่องตั้งกล้องมานะครับ เดี๋ยวผมจะถอยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับตอนนี้ก็ทำการ เก็บสายสเตย์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ นี่นะครับตอนนี้ก็มาถึง ที่ลงแล้วนะครับหลังจากที่ลงจากตาชั่งมานะครับ ก็พากันเก็บสายสเตย์นะครับส่วนของผมก็ จอดต่อดากพี่เอต่อก้นพี่เอนะครับนี่ ก็จะเดี๋ยวเก็บสายสเตย์นะครับเพื่อน เพื่อรอการลงนะครับเดี๋ยวเขาจะมีคนงานมาลงนะครับ นี่นะครับ ก็ผมใช้สเตย์รัดทั้งหมดมาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 เส้นนะครับ แล้วก็กายท้ายอีกเป็น11นะครับท้ายอีก2นะครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับเพื่อนเดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่านะ มาทั้งหมด7 คันนะครับผมคันที่7นะครับนี่ <laughs> ขึ้นสุดท้ายเลยคิวสุดท้ายนะครับเจ้าออกมาก่อนเจ้าออกหอดก่อนนะ จะวางเลยนะครับ จะพามาดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับผม ก็ ตื่นเช้ามาก็ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ ก็ทำงานนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะให้ถ่ายในนี้หรือเปล่านะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ขออนุญาตด้วยเมื่อกี้ นะครับไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวพาไปดูเสี่ยท็อปบ้างครับ เสี่ยท็อปเก็บสายสเตย์ ก็นี่ครับ เป็นสมบัติทีมนะครับ นี่ก็เป็นอีซู 23 3 2หรือ3 2หรือ27เนาะ นะครับ เป็นรถปิยกิจนะครับผม ก็หลังจากนี้ก็จะไป เก็บสายสเตย์นะครับ เก็บสายสเตย์แล้วก็ ไปเก็บผ้าไว้นะครับ แต่ผ้ายังไม่เก็บดีกว่าเนาะ ไปเก็บแต่สายรัดไว้นะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีคำพูดคำไหนไม่ถูกต้องต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ